กินสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่ค่ะทุกคน หวานมาก ไปเก็บมาแบบสดๆนะ จาก park เป็นสวน เอาชิมนี้ก่อนว่าหวานไหม เหมือนกะปิอ่ะเอากะปิมาจิ้ม กินแต่ผักจ้า แต่ว่าเบิ้ลข้าวไป2 จานนะคะอุ้ยเนกตาลีนอร่อยนะทุกคน นี่แหละ หมดแล้วจ้า ไป park สวนผักจ้า นี่เก็บแล้วก็ชั่งกิโลนะคะ ว่าเท่าไหร่ มีอะไรเบิ้ง มีอะไร บวบ คือบวบเหลืองอะอร่อยนะ คือพ่อแฟนปลูก สวยมาก ฟักทองหรือแตงโมวะ ช้ำชะ โอ้ยสลัด แปรสิ้นหอมนะ
กัดดู
ฮะ
วิบาว
คือแบบ เป็นรสเปรี้ยวๆ ไก่เลี้ยง เฮ้ยถั่วน่าไปตำอ่ะ สดๆ 30 ยูโรนะคะทุกคนหมดนี้ ไป park นะคะ คือเราเก็บ ตามที่เราชอบแล้วเราก็ไปชั่งกิโลเอานะ ลูกใหญ่อยู่นะ ได้ดอกไม้มาไหว้พระนะทุกคน ล้าง ของ หวาน กินสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่ค่ะทุกคน หวานมาก ไปเก็บมาแบบสดๆนะ จาก park เป็นสวน เอาชิมนี้ก่อนว่าหวานไหม เหมือนกะปิอ่ะเอากะปิมาจิ้ม กินแต่ผักจ้า แต่ว่าเบิ้ลข้าวไป2 จานนะคะอุ้ยเนกตาลีนอร่อยนะทุกคน นี่แหละ หมดแล้วจ้า ไปปาร์คสวนผักจ้า นี่เก็บแล้วก็ชั่งกิโลนะคะ ว่าเท่าไหร่ มีอะไรเบิ้ง มีอะไร บวบ คือบวบเหลืองอะอร่อยนะ คือพ่อแฟนปลูก สวยมาก ฟักทองหรือแตงโมวะ ช้ำชะ โอ้ยสลัด แปรสิ้นหอมนะ
กัดดู
ฮะ
วิบาว
คือแบบ เป็นรสเปรี้ยวๆ ไก่เลี้ยง เฮ้ยถั่วหน้าไปตำอ่ะ สดๆ 30 ยูโรนะคะทุกคนหมดนี้ ไปปาร์คนะคะ คือเราเก็บ ตามที่เราชอบแล้วเราก็ไปชั่งกิโลเอานะ ลูกใหญ่อยู่นะ ได้ดอกไม้มาไหว้พระนะทุกคน ล้าง ของ หวาน สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับน้ำพริกปลาแห้งนะคะทุกคน หัดทำกินค่ะ ถ้าไม่ทำก็อดอะเนาะ เพราะว่าเราจะมากินอาหารฝรั่งแบบตลอดตลอดไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องกินไทยปนฝรั่งนะคะ <laughs> ชีวิตแม่บ้าน เล่น TikTok แล้วก็กิน อร่อยมากทุกคน คิดว่าจะกลับไปทำน้ำพริกขายที่ไทยนะคะ สามีบอกว่าถ้าจะกลับไทยอ่ะ ไปอยู่แบบสบายๆแล้ว ไม่ใช่มาอยู่แบบ นั่งลำบากเนาะ กินเที่ยวอย่างเดียว พริกนี้มันจะเผ็ดนิดนึง แต่อันนี้หวาน อร่อย ไปกินก่อน สวัสดีค่ะ
สองตัว จะซื้อจะให้ ลูกสาวไม่คุยแล้วนะบอกว่า